สวัสดีเพื่อนโทสวัสดีเพื่อนบอสว่างไหมเราอีพาไปกินกาแฟร้อยวันเที่ยงเที่ยงนี่กาแฟเลยเราหลานก็เพิ่งเปิดไหมเราเราเออนั่นแหละก็เพิ่งเปิดไหมที่ซอยสิบเจ็ดนี่เองในข้างในนี่บรรยากาศดีนี่กินพื้ออากาศก็ไม่กินนั่นอากาศกินเลยพุ่งป่อง <laughs> ไม่ใช่อากาศเขาว่าบรรยากาศดีอีพาเขาไปเลยนะพาไปเลยชั้นหนึ่งก่อนนี่ชั้นหนึ่งนะแล้วเครื่องคั่วกาแฟเขาเพิ่งเสือไม่มานะเราย่างดีเพื่อคนสตูลได้กินกาแฟร้อยร้อยกันแล้วมีทั้งสองชั้นนะเห็นบันไดไหมบันไดของเขานี่เขาลีนเวทไหมอ้าพบแล้วพบแล้วย่ออัดของถอของโถเลยโถชอบกินย่ออัดใจเย็นเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาย่างตามสั่งถ้าอีสั่งอะไรก็ได้สั่งหลวงนาก็ได้อีข้าไปเลยชั้นสองนะเขามีทั้งสองชั้นด้วยมันคนจังเสียเขามันนั่งท้าเขากินกันเหรอไม่ใช่เขาจัดอบรมสัมมนาเล็กๆก็ได้แล้วมีทั้งสองสามชั้นไม่ใช่สามชั้นสองชั้นครึ่งนี่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองครึ่งชั้นสองครึ่งมันก็หมูสามชั้นเนอะไม่ใช่หมูสามชั้นเขามีชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ชั้นสองครึ่งเป็นระเบียงก็ตกแต่งเอาบ้านก็มารีเนเวทไหมไอ้งานงามงามให้ช่วยช่วยแล้วในของกินเราถ้วยกินของกินแล้วจะเย็นเย็นแต่เดียวตาของกินยังอยู่แล้วเลยอันนี้ไงของกินนมพกหลักของฉกของโถเลยนมพกหลักแล้วแต่เขาสั่งนี่พีอีทลานจวงใจซอยสิบเจ็ด